Part of speech EP 246 ตอนที่ 198 Part of speech คืออะไร แบ่งออกเป็นกี่ชนิดอะไรบ้าง Part of speech แปลว่าส่วนแห่งคำพูด หรือชนิดของคำพูด คำภาษาอังกฤษทุกคำที่เราเขียนหรือพูดทุกวันนี้จะต้องเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของ Parts of speech ทั้งนั้นจะหนีไม่พ้นเป็นไปไม่ได้ Part of speech แบ่งออกเป็น 8 ชนิดได้แก่ 1 noun คำนาม 2 pronoun สรรพนาม 3 verb กริยา 4 adverb คำวิเศษณ์หรือกริยาวิเศษณ์ 5 adjective คุณศัพท์ 6 preposition บุพบท 7 conjunction สันธาน 8 interjection อุทาน จะขออธิบายโดยทราบโดยทั่วกัน noun แปลว่าชื่อ ได้แก่คำที่เราเรียกแทนชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ คุณสมบัติหรือต่างๆ คุณค่าต่างๆ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ คุณสมบัติ หรือคุณค่า pronoun แปลว่าสรรพนาม หมายถึงคำที่ใช้แทน noun หรือพูดง่ายๆ คือคำที่ใช้แทนชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือคุณค่าต่างๆ ตามที่กล่าวมาแล้วนั้น ทั้งนี้เพื่อต้องการไม่ให้ผู้พูดเอ่ยถึงชื่อคน สัตว์ เป็นต้นซ้ำๆซากๆ อันเป็นเหตุทำให้การฟังไม่เพราะหู pronoun ได้แก่ we how he she it they who this is one นอกจากนี้ pronoun ยังแบ่งออกได้เป็นอีกสองพจน์ สามบุรุษ 8 ชนิด ซึ่งจะได้กล่าวในรายละเอียดเมื่อครั้งบท pronoun 3 verb แปลว่ากริยา หมายถึงคำหรือกลุ่มคำที่เป็นการแสดงออกของประธานหรือแสดงสภาวะ